สัมผัสบัวเขียวหน่อยดิเกี่ยวยังไงครับให้ติดลม
ครับ
ให้ติดลมกันทีครับ ฮะ
ไม่มีคนดูทางครับ
นี่มันผิดที่ใครอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
มันได้หนูมันไปเลยครับ
<laughs> มันไปหนูมันไปเลยครับ
นี่ มันไม่ดูเราเลยไง
มันไม่ดูเลยครับมันได้หนูมันไปเลยหายเลยแม่ก็มาที่หมดแล้วไปในหมดเลยครับ
ดูเนี่ยลำไยแกหิ้วได้นะ นี่ธรรมดามวนยาโชว์หน่อยดิ
ดูด้วย
มันกระแทกไม่ได้ไง
จัดให้พี่เขาหน่อย
ว่ามันกระแทกไม่ได้กระแทก
โอ้เมื่อกี้ขับนี่อย่าเซ็นนะ
อ้าวอ้าว
ไม่ได้ดูดเลยอย่าเส้น
เอ้ย
โอ้เขาโอมไปกินเปียก บอกไอ้จุดที่บอกว่าไฟแช็กผมมาเทียนบอด <laughs> ไม่ฟัง เล็กหน่อยครับเราอย่างนี้นะครับ
เราถอยเท่านี้ไม่พอบอกให้ถอยยาวๆอีกนะ
ไม่ได้ต้องสอน
ถอยไปเพื่ออะไรแต่งานไม่ถอยมาสุดงานเลยครับเริ่มต้นใหม่
ดี
โอ้
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องแล้วรถวินเข้ามาไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องร้อง
จะให้เรา ขย้ำปลาตรงมุมนู้นแล้วเผื่อไปบุ๊บตรงนู้นแล้วมึงไม่ต้องเลย
เฮ้ยวันนั้นไอ้พดก็ไปตกง่ายๆเลย
จะให้มันเถอะ
โอ้
ถ่ายพวกนั่นนะถ่ายพวกอย่างนั้นแล้วอ้าว
ใช่ <laughs>
ลง
แล้วไปกระลูกโยจะให้เราไปหมุนให้เหยียบน้ำเดี๋ยวจะดูปลาว่าไงวะโอ้
เอาเลยจะได้จุดยังอะ
รถตลอด
โห
โอ้ตายเลย
รถเทียนบอดอ่ะ
เฮ้ยไฟตั้งเปล่า
ไปแต่งเอา
เมื่อดูโตไก่ปื้มป่ะ
หรือว่าฟังเสียงหน่อยแบบไหน
เมื่อดูโตไก่ปื้มป่ะ ไอ้ปื้มอย่างเด็กอยู่เลย ไอ้ปื้มโตกว่านะ
โอ้โห ฮะ รับจับบุหรี่จุดอยู่ตรงบังเลยเว้ย
เอา
อันนี้รถวินก็ มาดึงรถเกี่ยวแล้วนะครับอันนี้รถเกี่ยวเราติดลมกะทิอยู่ อันนี้ก็ ข้างท้ายเรานะครับนี่ที่ฝั่งที่ติดลมกะทิ เอียงข้างบนนั้นก็ข้าวเกือบเต็มอุ้มเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเรา พาไปดูรถวินกัน นี่ก็ท้ายเครื่องก็ลากดินมาด้วยเลยนะครับ อันนี้ครับคนขับ คนขับหันล่างหายแล้ว
สุดหล่อตัวแรงตัวแรง
ตัวแรงเลยใช่ไหม <laughs> มีตัวนี้เลยใช่ไหม
มีบาดแผล
นี่ครับคนนี้ครับ
ยิ้มไม่ออก เมื่อกี้ยังคุยมาเยอะเลย
ไอคนนี้มันบอกทางครับ
มันชี้อะไร
เอา
ได้
ทำเพียนอยู่
ได้แล้ว ต้องเอานี้ดีกว่า เอาโซ่ดีกว่ามา อันนี้มันจะพับไปเลย พับด้วยสลิงเสียม เพราะเรามีโซ่ เดี๋ยวไปใช้ลุงมากเนี่ยครับตัวแพงด้วย ตัวไล่บ้านเลย ถ้าเป็นพระก็ได้ละมีราคา
กำลังทำอะไรอยู่เลย
ต่อที่ลือซ่อมรถ
โอ้
กำลังยุ่งเหมือนกันแล้วเนี่ยมากันหมดเลย มาหมดเลย
นี่เราก็กำลังจะไป ของที่เฟรมตัวรถนะครับ อันนี้รถมันไม่มีตะขอ
ที่เราอยู่จะเป็นไงมากเลยไม่รู้เลย
ที่ผมอยู่เลยท่วมเลย
อ๋อ ทีนี้ว่ารถไปรวม ไม่ ตรงทุ่งท่วมมันก็ต้องขยับไป
มันก็เกี่ยวอย่าไปต่อยใจ
ต้องยืดแต่ขาด
โอ้ถ้ากระเสริมตอนนี้กำลังน้ำข้ามถนนเลยใช่ ที่ผมอยู่นี่ อยู่ฝั่งนี้บ้านผมอยู่ใต้
แล้วมันไปอยู่ใช้ ข้างคลองใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ แล้วบ้านท่ากระเสริมมาตัดเข้าออกคลองนอกนี่มาเนี่ย
ชื่อยัง ชื่อทัวมีเก่าเลย
ไปนะ
9585ของจริง
น้ำเอาหัวนี่ไป
วันที่ยาวมันออกอะไรนะ
อ๋อ เขายังไม่ถึง เฮ้ยมันคัด ถ้ากระเสือเมื่อก่อนเราไปอยู่มันต้องไปอยู่ปีแรกอ่ะโอ้โหโคตรดีเลยไม่มีรถใครเลยมีแต่รถเราชุดเดียวอ่ะ ทั้งหมู่บ้านอ่ะเราเที่ยวชุดเดียวเลย
พอเขารู้ก็ยิ่งมากันใหญ่เลยใช่ไหม
แล้วพอปีหลังๆ ก็ในหน้ามันซื้อรถ
นี่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่เกี่ยวกันอยู่นะครับ
ลำบากอ่ะ แปลงใหญ่ๆพื้นที่ใหญ่เขาเกี่ยว
กำลังเตรียมที่คลองกันอยู่
ตอนแรกแค่800เลยนะ
ลองดูดิ
วิ่งหนีไปหนีรังเกมนะ
เดี๋ยวติดเครื่อง
เอา
ต้องเดินไหมเดินแบบเดียว
เดินแค่เดียวอะเดินแค่เดียวก็
ค่อยๆไปโยกไปโยก
ขึ้นมา
ใกล้ต้องคอยเป๋านะ
ยินไหมครับผม
มันบิดต้นไม้อะมันบิดต้นไม้
เดี๋ยวต้อง ค่อยๆแตะทีละนิดนะไม่ต้องเดินให้มันตีหรอกเดี๋ยวเขาวิ่ง
ตอนนั้นถ้าตัดต้นไม้สองต้นเลยครับ
มัน ถ้าตัดต้นนี้มันก็วิ่งวนถนนมามันก็ปิดอย่างนั้นวิ่งตามเลย
ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มดึงแล้วนะครับ
รถมันขึ้นไม่ได้แล้วต้องดึงอย่างเดียว
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็จะ ค่อยๆดึงประคองรถมาก่อน เพราะว่าต้องฟังมันเป็นต้นไม้ยืนอยู่ครับ อ๋อเวลามันเอียงกลับมันจะโดนท้อเปล่า ท้อเปล่าอ่ะ โอเคครับผม อันนี้ก็ขึ้นแบบง่ายๆเลย รอ2 ชั่วโมงดึงไม่ถึง10 นาที นี่ก็จะเป็น รถวินแล้วนะครับ นี่จะเป็นรถปั้นเก้านะครับ มีผ่านหน้าด้วย แล้วก็มาทำท่อนท้ายเป็น รถวินนะครับ นี่ตู้แอร์ด้วย เมื่อกี้แทบจะไม่ได้เล่นเครื่องอะไรมากมายเลย นี่ก็กำลังเก็บสลิงเรียงสลิงอยู่นะครับ รถวินแล้วก็ผูกกับ เอาโซ่ผูกกับต้นไม้ไว้ โอเคครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยข้าวกันแล้ว